คนที่ฝึกกรรมฐานแล้วเพี้ยนหรือเสียสติไปเนื่องจากอะไร
เนื่องจากไปบังคับ บังคับมันคือบังคับทนในการนั่ง
ครับ
มันไม่สงบจะทน ทนเป็นสามสี่ชั่วโมงอ่ะ
อืม
มันบ่อยๆเนี่ยธาตุมันจะบีบมันจะเบลอ
ครับ
อยู่ในนี่หลายคนอ่ะในอดีตตอนอดีตอ่ะ
อืม แล้วที่บอกว่าเห็นนิมงนิมิตนู่นนี่นั่นองค์นู้นบอกให้ไปทำอย่างนี้องค์นี้บอกให้ไปทำอย่างนั้นอะไรเงี้ย
เออบอก ถ้าบอกจริงๆอ่ะองค์องค์องค์ขอให้หนูรวยก่อนนะหนูจะไปทำทุกอย่างนะ เอาตรงนี้เป็นหลักเลย
อ๋อ
เอาก็ถูกแล้วล่ะ
อืมครับ
ก็จริง <laughs> หลวงตาเจอมาเยอะไอ้พวกคนทรงเนี่ยทรงจริงก็มีนะจริงนะสมัยก่อนยังมาถ้ำกันแล้วคนทรงเนี่ย มันมีคนทรง